หลังจากที่เราลง driver ตัว EPSON แอล แปดศูนย์ห้าศูนย์ แล้วนะครับ คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการพิมพ์การ์ดนะครับ เป็น การ์ด PVC ขาว นะครับ ทางร้านก็จะมีจำหน่ายนะครับการ์ดตรงนี้นะครับ สามารถสั่งได้นะครับ ซึ่งตัว แอล แปดศูนย์ห้าศูนย์ นี้ก็จะมี การ์ด มีมีถาดสำหรับพิมพ์การ์ดและ ซี ดี มาให้นะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ เราสามารถเลือกพิมพ์ได้นะครับ อย่างนี้ครับ อันนี้พิมพ์ ซี ดี นะครับ ส่วนตัวนี้พิมพ์การ์ดนะครับ ก็ แล้วก็มาพร้อมโปรแกรมนะครับ ที่สามารถสั่งพิมพ์นะครับ ซึ่งง่ายๆนะครับ ตัวนี้เราก็ลง driver เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติดตั้ง โปรแกรมพิมพ์รูปเสร็จเรียบร้อย เราก็มาที่ตัวโปรแกรมเลยนะครับ เป็นโปรแกรมนี้ครับ Epson Photo นะครับ ตรงนี้ครับ นี่ฮะ กดดับเบิลคลิกเข้าไป เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่การพิมพ์บัตรนะครับ อ่า นี่ครับ เสร็จแล้วก็ไปที่นี่ครับ พิมพ์บัตรประจำตัวคือตัวนี้ ต้องการที่จะพิมพ์บัตรเลือกตัวนี้ครับ กดเข้าไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าการ์ดนะครับ ว่าเป็นแนวตั้ง หนึ่งด้าน นะครับ ตัวนี้เป็นการ์ดแบบ เขาโครงหน้าก็หนึ่งด้านสองด้าน ตัวนี้เลือกได้นะครับ เป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ ตัวนี้การ์ดขนาดการ์ดนี่มาตรฐานนะครับ พอเราตั้งเสร็จแล้วก็ตกลงครับ ก็จะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับ สองอันนะครับ แผ่นที่หนึ่ง แผ่นที่สองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงภาพเข้ามาได้เลยนะครับ ง่ายๆครับ ภาพนี้เราสามารถทำไว้ก่อนได้นะครับ จากโปรแกรมอื่น โปรแกรมตกแต่งภาพ Photoshop หรืออะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ดึงเข้ามาเซฟเป็นไฟล์นะครับ ไปที่ไฟล์ครับ ตรงนี้ อันนี้ไม่ใช่ ต้องไปที่ตัวนี้ครับ เพิ่มรูปภาพนะครับ ตรงนี้นะ กดไปที่เพิ่มรูปภาพ ก็จะมี เลือกภาพเข้ามานะครับ ภาพที่เราเซฟไว้ สมมุตินี้ เซฟตัวนี้ไว้ครับ แล้วก็ดึงเข้ามา Open อ่าก็จะมีภาพเข้ามา เขาก็จะบอกว่าขนาดก็คือประมาณนี้ เราจะมีการครอบตัดหรือตกแต่งอะไรไหม ถ้าเราเอาตามนี้เราก็กดโอเคครับ อ่าก็จะได้ภาพขึ้นมาเป็นอีกตัวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะดึงภาพให้มัน เท่ากับ ตัวเทมเพลตที่มีอยู่นะครับ โดยคลิกไปที่มุมนะครับ กดค้างนะครับ แล้วก็ลากเมาส์ไปนะครับ ให้ได้ตามขอบ ที่เทมเพลตที่เราต้องการนะครับ นี่ครับ ให้ได้ นี่ครับ เสร็จแล้วแผ่นที่สองถ้าเราจะพิมพ์ก็ เพิ่ม ตัว การ์ดเข้ามาได้เลยนะครับ เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ Open ครับ กดตกลงครับ เหมือนเดิมนะครับเลื่อนมาแล้วก็ลาก ตามที่เราต้องการ กดลากนะครับ ตัวนี้ ง่ายๆนะครับตัวนี้ไม่ยุ่งยากอะไรตรงนี้ เราแค่ลากให้เท่ากัน อ่าตรงนี้ได้แล้วนะฮะ ก็ได้การ์ดแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองพร้อมปริ้นนะครับ เราก็ไปที่ตัวเครื่องพิมพ์นะครับตัวนี้ก็ดูนิดนึงครับเครื่องพิมพ์ก็จะเป็นรุ่น แอล แปดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ขนาดกระดาษก็จะเป็นการ์ดนะครับ ห้าสิบสี่คูณแปดสิบหก นี่มาตรฐาน พิมพ์ไร้ขอบนะครับ แหล่งถาดก็คือ ถาดสื่อบันทึกข้อมูลอันนี้ก็คือเป็นถาดพิมพ์การ์ดชนิด PVC นะครับตัวนี้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับไปที่การเริ่มต้นการพิมพ์คือตรงนี้นะครับตรงนี้ครับกดเลย อ่าเครื่องก็จะบอกว่าให้ตรวจสอบ สื่อต่างๆก็คือเตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็กดตกลงนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะส่งข้อมูลการพิมพ์ไปที่เครื่องปริ้นนะครับ เครื่องปริ้นเราอย่าเพิ่งทำการใส่แผ่นนะครับ ให้เรา รอให้เครื่องส่งข้อมูลมาก่อน มาที่ปรินเตอร์ก่อนนะครับ การ์ดตัวนี้เราก็ใส่คาไว้อย่างนี้นะครับ แบบนี้ อ่ะ พอเราส่งข้อมูลมาเสร็จนะครับมันก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์กระดาษขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับเวลาเราปริ้นกระดาษเราถอดดึงถาดออกใช่ไหมครับถ้าเราจะปริ้นการ์ดหรือปริ้นซีดีเราดันเข้าไปครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับเสร็จแล้วเสียบถาดนะครับด้านที่จะพิมพ์นะครับ เข้าไปก่อนนะครับ นะครับดันเข้าไป ดันเข้าไปอีกนะครับ จนถึงขอบตัวนี้ครับสีขาวตัวนี้ เห็นไหมฮะสีขาวตัวนี้ ให้มันถึงขอบนี่พอดีเป็น mark เสร็จแล้วกดปุ่มหน้าเครื่องนะครับ ปุ่ม stop ซ้ายสุดครับ กดปึ้งเข้าไปเครื่องก็จะทำงานนะครับ ดูดแผ่นเข้าไปเองนะครับ ช่วงนี้ก็รอนะครับการ warm ของตัวเครื่องไม่นานนะครับก็จะพิมพ์ออกมาได้ อ่าช่วงนี้เครื่องกำลังพิมพ์อยู่ นี่ครับ พอเครื่องพิมพ์เสร็จมันก็จะดีดแผ่นออกมาอย่างนี้นะครับอ่านี่คืองานที่เราพิมพ์ได้นะครับเห็นไหมฮะ แผ่นก็จะ นะครับนี่ครับสีก็ติดเลย นะครับแห้งติดเลยนะครับ การ์ดก็มีขายนะครับ การ์ดเราก็มีขายแล้วก็ มี เครื่องปริ้นมีหมึกขายทุกอย่างนะครับ ลองดูนะครับ